ได้เวลาสร้างผ้าถุงแล้วนะคะก็อย่างที่กล่าวนำไปแล้วเนาะว่าผ้าถุงตัวนี้เราจะสร้างเป็นผ้าถุงป้ายเปิดนะคะคำว่าผ้าถุงป้ายเปิดก็คือเป็นผ้าถุงที่ไม่มีตะเข็บข้างนั่นเองนะคะ ตะเข็บของมันสำหรับตัวนี้นะในลูกค้าที่สั่งมาคุณมาลัยนะคะก็คือเขาบอกว่าเขาดูผ้าถุงอยู่ที่1 EP 192นะคะแสดงว่าผ้าถุงตัวนี้ที่คุณมาลัยเลือกเนี่ยเป็นผ้าถุงที่เป็นขอบนอกตัวค่ะเป็นขอบ1นิ้วอยู่นอกตัวนะคะไม่ใช่เป็นขอบอยู่ในตัวนะคะเพราะฉะนั้นคุณมาลัยก็เลย อ้อยก็จะสร้างตามแบบนี้นะคะก็คือเป็นการสร้างขอบนอกตัวนั่นเองนะคะคุณมาลัยต้องไปใส่ขอบเองนะคะเป็นขอบ1นิ้วนะอ้อยก็จะสร้างอย่างไซส์ที่คุณมาลัยให้มาเนี่ยค่ะเป็นเอว35สะโพก38แล้วก็ยาว35นะคะ ทีนี้อย่างที่บอกเมื่อเอาขอบนอกตัวขอบ1นิ้วเพราะฉะนั้นอ้อยก็จะสร้างอยู่ที่ความยาวอยู่ที่34นิ้วนะคะใต้ขอบนะ ทีนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าการสร้างผ้าถุงป้ายเปิดเนี่ยอันดับแรกเราต้องทำอะไรนะคะสำหรับมือใหม่นะที่อ้อยเคยลงไปหลายคลิปแล้วค่ะทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าสร้างความเข้าใจก่อนนะสำหรับใครที่ยังไม่เป็นหรืออะไรก็ลองดูไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอ้อยจะแบ่งปันประสบการณ์จากที่อ้อยทำขายนี่แหละค่ะก็คือทำลงไปใครไซส์อะไรก็ทำตามแบบนี้ได้เลยเพียงแต่เราเปลี่ยนตัวเลขเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าคุณมาลัยเขาต้องการอยู่ที่เอว30เอว35แต่ยาว34ใต้ขอบเนาะ35แหละยาว34ใต้ขอบเพราะฉะนั้นเราก็จะวัด จะตัดกระดาษนะคะเนี่ยจากริมเนี่ยตัดกระดาษนะคะจากเนี่ยวัดจากชายขึ้นมานะให้ได้34ค่ะก็จะเป็นเส้นเอวเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นนี้นะ เนี่ยเป็นเส้นนี้ค่ะขีดให้ชัดๆเลยนะคะ เส้นเอวเนี่ยก็คือ34วัดจากชายขึ้นมานะคะถ้าใครเอาขอบในตัวก็วัดมา35ได้เลยค่ะแต่ตัวนี้เขาต้องการขอบนอกตัวนะคะ ทีนี้ก็เลยเนี่ยเป็นเส้นนี้ค่ะแล้วเส้นสะโพกก็คือวัดมา8นิ้วค่ะวัดลงมา8นิ้วนะคะ วัดลงมา8นิ้ว ก็จะเป็นเส้นนี้นะคะเนี่ยที่อ้อยขีดให้ดูเนี่ยนะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะทีนี้เราพลิกออกมาทีนี้เราจะดูว่ากระดาษทำไมมันถึงใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าอ้อยตัดกระดาษให้เท่ากับผ้าถุงเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายเนาะเอาขีด8นิ้วก่อนนะคะจากเอวนะ อ้อยพับกระดาษไว้ให้แล้วเพื่อจะให้มันไวขึ้นเนาะมันจะได้ไม่ต้องมาจับให้เกะกะนะคะ8นิ้ว8นิ้วนะคะจากเส้นเอวนี่คือเส้นสะโพกค่ะ เนี่ยใครจะสั่งแบบว่าผ้าถุงแค่ครึ่งสะโพกก็วางง่ายกว่านะคะง่ายกว่าการวางเต็มตัวนะแต่บางคนเขาขี้เกียจไปนี่ไงขี้เกียจวัดเองอะอยากวางแบบปุ๊บทีเดียวเลยอะก็จะได้เป็นยาวๆแบบนี้ค่ะ เรามาเข้าใจก่อนนะคะว่าผ้าถุงอะ เวลาเรามีผ้าถุงอยู่อะมันจะเป็นความกว้างของแต่ละ แต่ละแบบแต่ละลายอ่ะบางแบบมันก็ยาวอยู่ที่ประมาณ1.70 เมตรบางแบบก็1.70 เมตรส่วนสำหรับความยาวตรงนี้ที่เราวัดความยาวของผ้าถุงเนี่ยที่มันมีชงมีเชิงอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยมันเรา ก็วัดตามส่วนสูงของเราอะค่ะอันนี้นะคะ ทีนี้ก็อย่างที่บอกว่าเมื่อเรารู้ว่าผ้าถุงตัวเนี้ยมันยาวอยู่ที่ประมาณ1.70 เมตรเราก็ตัดกระดาษเนี่ยค่ะตัดกระดาษนะต่อกระดาษให้มันพอเลยให้มันได้เมตรเจ็ด ให้มันได้1.70 เมตรหรือ1.80 เมตรอะแต่ตัวเนี้ยอ้อยทำอยู่ที่1.80 เมตรคือให้เยอะไว้ก่อนถ้าเกิดว่าไม่พอให้เขาไปตัดตรงนี้ทิ้งที่มันเป็นริมกระดาษเนี่ยค่ะ แล้วทีนี้มันมีความพิเศษตรงที่ว่าทำไมอ้อยพับไม่เท่ากันเพราะว่าตัวนี้อ้อยจะทำให้มันเข้าใจมากยิ่งขึ้นหรือว่าจะงงหนักกว่าเดิมก็ไม่รู้นะ แต่ทีนี้อ้อยจะทำสำหรับตัวอ้อยเองอ่ะแล้วก็ไหนๆก็ทำแล้วก็ลงคลิปเพื่อนๆดูนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยเขามีความไม่เหมือนคนอื่นตรงที่ว่าเขาป้าย ซ้ายทับขวานะสิทุกทีถ้า ซ้ายทับขวาเนี่ยเราจะสร้างจากตรงนี้มาแล้วแบบด้านป้ายอยู่ตรงนี้ไงเนี่ยด้านซ้ายขวาทับซ้ายอ่ะเนี่ยขวานะมันจะเป็นด้านที่มันเปิด แบบป้ายอ่ะป้ายมันจะเกยอยู่อ่ะ แต่ทีเนี้ยสำหรับลูกค้าตรงเนี้ยเขาเอาซ้ายทับขวาสิเพราะฉะนั้นอ้อยต้องสร้างย้อนอ่ะ แต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกว่า ตัวเนี้ยเอวกับสะโพกเขาต่างกัน3 นิ้วเพราะฉะนั้นที่คลิปอ้อยเคยลงไปอ่ะอ้อยจะจับชนกันเลย แล้วอ้อยต้องมาเสียเวลาในการแปะกระดาษเพื่อให้เวลามันวงกลมอ่ะมันต้องมาแปะกระดาษเนี่ยตัวนี้อ้อยก็เลยประยุกต์ให้มันง่ายขึ้นนะคะว่าสำหรับใครที่จะ เอวตัวเนี้ยมันห่างกัน3 นิ้วใช่ไหมอย่างจากสะโพกอ่ะเอว35สะโพก38อ่ะเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าโอ้ เกล็ดสะโพกเขามันเยอะไม่ได้อ่ะเพราะว่าคือเขาแตกต่างกันน้อยไงอย่างทั่วไปเขาจะเอาอยู่ที่ประมาณ2 นิ้วที่อ้อยเคยทำไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้อ้อยจะเอาแค่นิ้วครึ่งเพราะฉะนั้นครึ่งของนิ้วครึ่งอ่ะมันก็คือ3กระเบียดเนี่ยอ้อยก็จะถัดเอากระดาษน่ะ ไอ้นี่ออกมา เอากระดาษน่ะเลยออกมาไอเอากระดาษอ่ะด้านที่เราจะป้ายเนี่ยถอยออกมาประมาณ3กระเบียดค่ะถ้าเกิดว่าใครเกล็ดข้างอยู่ที่2 นิ้วนะก็คือถัดออกมาเนี่ยเอากระดาษชิ้นบนเนี่ยเลื่อนออกมาประมาณ1 นิ้วค่ะเวลาเรามาวนอ่ะอีเข็บข้างที่มันอยู่ด้านในอ่ะมันจะเท่ากัน ทีนี้เราจะมาดูขั้นตอนก่อนนะคะเมื่อเราเข้าใจแล้วนะเราได้ความยาวของผ้าถุงได้ความกว้างของผ้าถุงที่เราตัดกระดาษมาแล้วนะคะทีนี้เราจะมาหาเอวกันค่ะและหาตำแหน่งเกล็ดนะคะ ทีนี้เรารู้ว่าเอวตัวนี้มัน35เรารู้ว่าเราจะเอาเกล็ดอยู่ที่3กระเบียดเพราะฉะนั้นเราก็วัดจากสันทบเนี่ยค่ะเราหาเกล็ดก่อนนะสันทบเนี่ยวัดเข้ามาค่ะ3กระเบียดค่ะ โอ้ยตัวนี้เกล็ดมันน้อยเพราะฉะนั้นเอาเกล็ดแค่6 นิ้วครึ่งก็พอค่ะ นี่นะคะเกล็ดข้างนะคะยาว6 นิ้วครึ่งค่ะขีดตรงมา เป็นแบบนี้อ่ะเราก็ก๊อปออกมาก็ได้เนี่ยก๊อปออกมา นี่มันจะเป็นเดี๋ยวมันไปโผล่อีกข้างหนึ่งเพราะตรงนี้มันจะอยู่ด้านข้างค่ะ อันนี้ทีนี้เราได้แล้วนะคะ เมื่อเราได้แล้ว เราก็จะมาหาเอวกันค่ะ คือก่อนที่เราจะหาเอวเราต้องขีดเกล็ดข้างก่อนนะคะ ตรงสันทบเนี่ยนะที่เราพับกระดาษเนี่ยที่เราให้มันเยื้องๆไว้เงี้ยค่ะ ในที่บอกว่าเกล็ดตรงเนี้ย3มันนิ้วครึ่งครึ่งของนิ้วครึ่งคือ3กระเบียดแล้วก็เอา3กระเบียดตรงนี้ถอยเข้ามาค่ะ ทีนี้เมื่อเราได้แล้วนะคะ ได้ตรงนี้3กระเบียดนะ เราก็ดูว่าเอวเขา35เนี่ยครึ่งของเอวเท่าไหร่3ครึ่งของเอวก็คือ17ครึ่ง17ครึ่งเราวัดมาค่ะ จากเกล็ดนี่นะไม่ใช่สันทบนะ ตรงเกล็ดที่เราวัดเข้ามาเนี่ย17ครึ่งค่ะ ทีนี้เกล็ดอ้อยต้องการเอา2นิ้ว เพราะฉะนั้นเราวัดถัดออกไปค่ะ2นิ้วค่ะ2นิ้วนะคะ ก็เท่ากับว่ารวมกันแล้วมันจะเป็น19ครึ่งค่ะ19ครึ่งนะคะ เราดูนะว่าครึ่งของเอวอ่ะเวลาเราหาเอวนะครึ่งของเอวจากอีตรงที่ว่าเส้นข้างที่เราวัดไว้เนี่ยเส้นในเนี่ยวัดออกมาค่ะ17ครึ่งอ่ะครึ่งของเอว35ก็คือ17ครึ่งนะคะ ติ๊กไว้ ทีนี้เราต้องการเอาเกล็ดอ่ะเกล็ดตำแหน่งเกล็ด2อันเนี่ยที่มันอยู่ข้างหน้าเนี่ย2เกล็ดเพราะฉะนั้นเราจะเอาเกล็ด1นิ้ว มันมี2เกล็ดมันก็เท่ากับ2นิ้วเราก็วัดขยับออกไปค่ะ2นิ้วนะคะ ก็เท่ากับว่านี่อันนี้เป็นนี่แล้วเนี่ยมาอยู่เส้นนี้นะเพราะฉะนั้นเราจะขีดเกล็ดอยู่บริเวณนี้เพราะฉะนั้นเราแบ่งวัดแบ่งก่อนค่ะจับสายวัดตรงนี้มาก็ได้เนี่ยมาชนที่นี่ค่ะแล้วก็ติ๊กตรงกลางไว้ ติ๊กตรงกลางเราจะได้เส้นนี้ค่ะ ได้เส้นนี้นะคะ ทีนี้เมื่อเราได้แล้วการที่เราจะหาตำแหน่งเกล็ดได้อะเราต้องนี่ค่ะเนี่ยวัดแบ่งขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ก็เท่ากับว่ามันได้ เกือบ10นิ้วอ่ะก็คือ5แล้วนะขาดอีกขีดหนึ่งก็คือ5นิ้วอ่ะเราก็ขีดมาค่ะ นี่ขีดตรงมา ขีดตรงไว้ก่อนเนี่ยคือเกล็ดที่1แล้วเนี่ยของชิ้นหน้านะเอาเกล็ดยาวอยู่ที่5นิ้วก็พอค่ะเมื่อได้เส้นกลางแล้วเราก็วัดเข้าออกฝั่งละ ครึ่งนิ้วรวมกันก็จะได้1เกล็ดนี่แสดงว่าเกล็ดเราใช้ไปแล้ว1นิ้วนะคะเราวัดไว้2นิ้วไงเพราะฉะนั้นเราต้องหาอีกก็คือเอาครึ่งของตรงนี้แหละมาถึงอีตรงเนี้ยเนี่ยที่เราวัดไว้เส้นนอกเนี่ยเอาแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งก็คือเนี่ยอย่างที่บอกอะ ก็คือจะเป็นเกือบ10นิ้วอะนะ แล้วก็นี่ไปก็คือแบ่งครึ่งนั่นเองนะ มันก็จะได้เป็นเส้นนี้ค่ะได้เส้นกลางมาก่อนนะคะอย่างที่บอกว่าเกล็ดยาวเท่าไหร่ เกล็ดยาวอยู่ที่5นิ้วแล้วก็ขีดติ๊กไว้ค่ะแล้วก็วัดเข้าออกฝั่งละครึ่งนิ้ว แสดงว่าเกล็ดที่เราบวกไว้2นิ้วเราถูกใช้หมดแล้วเนี่ย เราถูกใช้หมดแล้วนะคะนี่คือชิ้นหน้าเราทำชิ้นหน้าอยู่นะ ถูกใช้แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นเส้นสันทบแทนแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยนะคะสันทบของป้ายของชิ้นป้ายเลยค่ะ ป้าย ซ้ายทับขวานะคะเนี่ยชิ้นเนี้ยเป็นชิ้นป้ายแล้วเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะพับนะคะ เมื่อเราได้แล้วเราก็กิ้งออกมาเนี่ยกิ้งเนี่ยกิ้งออกไปเนี่ยที่ย่อยกิ้งข้างไปแล้วทีหนึ่งอ่ะก็กิ้งไปกิ้งเก็บไปค่ะ กิ้งเก็บไปนะ กิ้งเก็บไป นี่ค่ะกิ้งเก็บไปนะ ตรงนี้เราก็กิ้งลงไปค่ะเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวจะมาทำเก็บ เราจะมาทำเก็บตรงนี้อ่ะอ้อยพลิกกระดาษก่อนนะจะได้ไม่ต้องแกะออกนะคะเอาทีเดียว จะได้นี่อ่ะกิ้งออกมาตรงเนี้ยมันจะมาอยู่ชิ้นหลังแทน มันจะมาอยู่ตำแหน่งหลังนะคะอ่ะขีดมาเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมาอยู่ข้างเห็นไหมนี่เราเริ่มของชิ้นหลังนะคะ นี่ก็ขีดมาในเกล็ดของชิ้นหลังแทนจากชิ้นหน้าก็มาเป็นชิ้นหลังเลยค่ะ นี่อันนี้ก็เหมือนกันนะคะก็ออกมาเป็นชิ้นหลังเลยนี่เกล็ดอันนี้เราวัดแบ่งครึ่ง วัดแบ่งครึ่งให้ดูง่ายๆเวลาเราจับเย็บมันจะได้กิ้งเส้นกลางไปด้วยก็ได้เป็นเส้นนี้นะคะเราได้แล้วอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เราก๊อปออกมาเนี่ยไอ้ตำแหน่งของชิ้นหน้าเนี่ย ชิ้นหน้าเนี่ยตรงเนี้ยมันอยู่เส้นพับตรงเนี้ยทีนี้เกล็ดหลังเรายังไม่มีไงเพราะมันมีตะเข็บข้างอยู่ฝั่งเดียวไงฝั่งนี้เพราะฉะนั้นชิ้นหลังมันต้องมีตะเข็บข้างอีกอย่างที่บอกตะเข็บข้างอ่ะตรงเนี้ยมันนิ้วครึ่งเราก็วัดออกไปค่ะนิ้วครึ่งนะคะแบ่งครึ่ง3กระเบียด นี่ก็จะเป็นเส้นนี้ค่ะก็จะได้เป็นเส้นนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเกล็ดเราเอาแค่6 นิ้วครึ่งพอว่าเกล็ดเราไม่ใหญ่มากไง นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมเหตุที่ว่าทำไมเราถึงได้ตรงเนี้ยมากกว่าเพราะว่าตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะถูกกินเกล็ดไปไง อ่ะเราได้แล้วนะคะทีนี้อ้อยจะมา เอามาชิ้นหน้าต่อเดี๋ยวเราจะมาเก็บเอวกันค่ะ เก็บเอวนะคะจากเส้นกลางอันแรกที่เราวัดแบ่งครึ่งไปเนี่ยวัดลงมาประมาณ1 เซนค่ะ แล้วเราก็โค้งเก็บสะโพกนะคะ นี่ก็เก็บไปเลยทีเดียวเนี่ยอันเนี้ยเวลาเราเก็บนะ ใครไม่ถนัดจะไม่เก็บก็ได้นะ ตอนสมัยใหม่ๆอ้อยก็ไม่เก็บหรอกแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเราอยากทำให้มันดีขึ้นอ่ะเราก็เก็บมันไป เก็บไปเหมือนกับเป็นผ้าถุงสำเร็จเลย มันจะโอบดี นะคะ เราก็ขีดไปค่ะเนี่ยใช้ไม้บรรทัดนี่ก็ได้ เนี่ยขีดไปเนี่ยตรงเนี้ยมันอยู่ตรงป้ายใช่ป่ะ หรือว่าอยู่ข้างของอีกฝั่งเนี่ยเราขีดไปเนี่ยแต่งไปเนี่ยค่ะ ตัดไปเลยทีเดียวเลย นี่ตรงนี้กินเข้าไป1 เซนแล้วตรงนี้ก็อยู่ที่เดิมตรงนี้ก็อยู่ที่เดิมตัดเลย ทีนี้ตัดออกเลย ตัดทีละขั้นตอนนะคะ ตัดเส้นจริงเลยค่ะเนี่ยตามเส้นที่เรากินนะเนี่ย เพราะเราวางจากชายขึ้นมาเป็นเกณฑ์แล้วไง ตัดไปตัดไป นี่ตัดมาถึงแค่ตรงนี้พอก่อนนะพอก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำชิ้นนี้ตรงข้างอีกนะตัดตรงนี้ทิ้งก่อน นี่ค่ะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าตรงนี้มันจะต้องมีเกล็ด มันจะต้องมีเกล็ดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวอ้อยมาจับตรงนี้เอาออกก่อนนะเอาเข็มหมุดออกเพราะว่าเราจะต้องทำเป็นมันจะต้องมาจับตรงนี้ชนกันแล้ว นี่ค่ะเป็นอย่างนี้นะทุกคนเข้าใจเนาะเอาตรงนี้เดี๋ยวอ้อยขีดยาวให้เลยนะจะได้มองดูไม่งงเนาะ เนี่ยเส้นพับมันอะ เส้นพับของชิ้นป้ายเนี่ยค่ะขีดตรงไปค่ะ เนี่ยขีดตรงป้าย หรือใครจะไม่ถนัดก็วัดจากริมกระดาษเข้ามาก็ได้แต่อ้อยใช้ไม้บรรทัดอันเดิมเนี่ยแล้วก็ขีดไปเรื่อยๆ โดยที่วางเส้นเดิมแล้วก็ขีดลงไปขีดลงไป จนได้เนี่ยก็จะเป็นเส้นพับแล้วค่ะ ทีนี้เราจะเอาเส้นพับสองเส้นเนี่ยไอ้เส้นเนี้ยมาชนกันมาจับให้ชนกัน จับให้ชนกันนะเราก็หาเกล็ดของใครของมันก็ได้อะง่ายๆเนาะเราจะได้ไม่งงนะคะเนี่ยเกล็ดเนี่ยเราก็วัดออกมาเลยค่ะเนี่ยตรงเนี้ยที่ข้างในเนี่ยอีตรงชิ้นข้างในเนี่ย อ่ะพับให้ดูเลย จะได้ไม่งง นี่นะคะ นี่พับอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าพอมันอยู่ข้างในเห็นปะมันจะต้องมีเกล็ดไงไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยตรงเนี้ยที่เวลาเรายื่นไปข้างในอ่ะไอ้ตรงชิ้นอ่ะเนี่ยมันจะต้องมีเกล็ดค่ะเพราะฉะนั้นอ้อยอย่าขีดเกล็ดนะคะ ขีดเกล็ดไปเลยก็ได้ของใครของมันก็ได้จะได้ไม่งงนะคะ นี่ค่ะเอาเกล็ดลงมา4 นิ้วก็ได้จากเส้นเนี่ยเส้นพับกลางเนี่ย4 นิ้วเกล็ดใหญ่1 นิ้วตรงนี้ก็4 นิ้วขยับออกมาเกล็ดใหญ่1 นิ้วนี่ก็จะได้2 เกล็ดได้2 เกล็ดนะคะก็เอาเกล็ดยาวอยู่ที่5 นิ้วนะ นี่ค่ะก็เหมือนกันนะเนี่ย5 นิ้วเหมือนกัน นี่ถ้าบอกว่าข้างในมันมีเกล็ดซ่อนอยู่2 เกล็ดแหละนี่ค่ะเมื่อหลังจากที่เราจับป้ายนะป้ายที่มันเป็นซ้ายกับขวานะทีนี้มันมีด้านในอ่ะผ้ามันเหลือเราก็ต้องมาขีดเกล็ดนะคะการหาเกล็ดตรงนี้ไม่ได้สำคัญมากค่ะเพื่อเราเก็บเพื่อให้มันกระชับเฉยๆนะอย่างเส้นกลางตรงนี้ที่ว่าเส้นพับป้ายเนี่ยอ้อยก็วัดมา4 นิ้วค่ะ4 นิ้วแล้วก็เกล็ดใหญ่1 นิ้วแล้วก็นี่ก็วัดลงมา4 นิ้วเกล็ดใหญ่1 นิ้วค่ะมันก็จะได้เป็นเส้นนี้นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกันนะตรงเส้นข้างของด้านในเนี่ยค่ะเพราะตรงนี้เป็นเส้นข้างเนาะเนี่ยอ้อยก็จับเนี่ยเมื่อเราจับได้อย่างนี้แล้วเนี่ยอ้อยก็จะจับพับมาอย่างนี้ค่ะเพื่อจะขีดแต่งตรงข้างล่างนะคะเดี๋ยวเรามาจับตรงนี้ให้ดูนะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตรงนี้มันอยู่ด้านในไงไอ้ด้านรอยผ่าเนี่ยมันอยู่ด้านในเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเก็บกินเพื่อให้ชายอ่ะมันจะได้ไม่ห้อยนะคะเก็บกินอยู่ที่ประมาณ2 เซนค่ะเมื่อ2 เซนปุ๊บเราก็ต้องพับเกล็ดอย่างนี้ พับเกล็ดแบบนี้ค่ะ เหมือนกับที่พับไปกี้เลยนะที่เห็นข้างในเมื่อกี้นะคะนี่มาพับให้ดูอีกชิ้นหนึ่ง เราก็ขีดมาเนี่ยค่ะ เราก็ขีดมาไล่มาเนี่ยค่ะเนี่ยจากตรงเนี้ยที่ลง2 เซนเนี่ยเราก็ขีดมาตรงเส้นข้างของตรงเนี้ยตรงที่ว่าชิ้นป้ายเนี่ยค่ะ ขีดมาหายมาเนี่ย แบบนี้เลยแล้วหลังจากนั้นเราก็ตัดมันทิ้งเลยค่ะ ตัดพับเกล็ดนะตัด เราก็จะได้เป็นเส้นนี้ค่ะปล่อยออกมา มันก็จะเทๆลงหน่อยเพราะว่าชายมันจะได้แบบว่ามันจะได้ขึ้นนะคะเวลาดึงนะ ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ เก็บลงตรงนี้อ้อยพับไปแล้วนะคะก็ ขีดลงให้รูเลยนะ2 เซนค่ะ2 เซนนะคะเราก็ใช้ขีดมันเก็บมันเนี่ย เก็บยังไงก็ได้เนี่ยให้ตรงนี้มันโค้งลงอะค่ะเขาเลี้ยวหายมาตรงเส้นข้างเนี่ยค่ะ แต่ว่าตัดมัน ไป พับพับพับ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้อย่างที่บอกว่ามาอธิบายตรงนี้นะคะว่าตรงนี้มันเป็นเกล็ดข้างนะคะเนี่ยตรงนี้นะ ข้างค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกล็ดด้านใน2เกล็ดนะคะ ก็จะไล่ให้ดูตรงนี้นะง่ายๆ ตรงนี้มันคือเกล็ดข้างนี่ก็คือคู่หลังเป็นเกล็ดคู่หลังนะคะ ที่มีเกล็ดในกิ้งทุกเกล็ดเลยนะคะ นี่เป็นข้างของนี่แล้วก็นี่เป็นเกล็ดของชิ้นหลังอันนี้ก็ต้องมาข้างค่ะอันนี้ก็เป็นข้างนะคะเนกกิ้งหมดเลยนะคะเพียงแต่ข้างเนี่ยมันจะยาวมากกว่าเกล็ดของข้างหน้านั่นเองนะ เมื่อเราได้ชิ้นหลังมาแล้วมันก็ต้องมาเป็นเกล็ดหน้าค่ะเป็นหน้าอีก2เกล็ดนะคะก็เป็นเส้นนี้นะคะ เมื่อเป็นเส้นนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็อย่างที่บอกว่าตรงนี้มันเป็นเส้นพับเนี่ย เมื่อพับเสร็จปุ๊บเราก็จะมาพันมันอย่างนี้ค่ะ พันมาชนที่ข้างอีกฝั่งหนึ่งเลย นี่ค่ะมาชนกันอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ตรงนี้เราถูกเย็บไปแล้วมันก็จะกระชับค่ะมันก็จะเป็นอย่างเขาเรียกว่าป้าย แบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ตรงๆอย่างนี้นะคะนี่มันจะมาอยู่ข้างค่ะไอ้พับด้านนี้มันอยู่ข้างเนี่ยเรามาติดตะขออยู่ตรงนี้ค่ะเนี่ยตรงนี้เนี่ยพับเส้นป้ายเนี่ยนะคะเนี่ยด้านในมันก็จะเหลือเท่ากันค่ะ เนี่ยด้านในตรงนี้ถ้าใครทำแล้วอ่ะด้านใน2ชิ้นเนี่ยเหลือไม่เท่ากันอ่ะต้องตัดกระดาษแล้วก็พับมาเหมือนที่คลิปก่อนๆที่อ้อยทำนะคะแต่ตัวนี้อ้อยทำแบบว่าเพื่อให้ประยุกต์ให้มันง่ายขึ้นนะคะ ก็ดูไปนะคะว่าแบบนี้นะก็คลิปนี้ก็คงจะแค่นี้นะคะว่า คุณมาลัยเนาะเพราะว่าถ้าเป็นขอบตรงอย่างที่บอกอะแหละว่าคุณมาลัยก็คือเนี่ยเราก็วัดเนี่ยเวลาเราเข้าอ่ะ อ๋อลืมบอกไปว่ามันต้องผ่าด้านในเนาะ8 นิ้วครึ่งค่ะจากเส้นเนี่ยนะวัดลงไป8 นิ้วครึ่งค่ะ นี่อันนี้เปิดนะคะเป็นการเปิดนะแล้วตรงข้างล่างนี่ก็เย็บติดกันเนี่ยตรงนี้เปิดไว้8 นิ้วครึ่งค่ะ 8 นิ้วครึ่งนะคะ นี่ค่ะ8 นิ้วครึ่งนะคะนี่ แล้วก็ตรงข้างล่างนี่ก็เย็บค่ะมันก็จะอ้อมมาเป็นอย่างนี้นะแล้วคุณมาลัยเวลาเข้าเนี่ยก็คือมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราวัดขอบนะเนี่ยตรงเนี้ยมันจะติดกันเพราะว่าไอ้ด้านป้ายเนี่ยมันจะเป็นชั้นที่ว่าเราต้องมาพับติดกันอย่างนี้เราก็วัดขอบนะคะว่าเนี่ยเย็บเสร็จแล้วมันได้เท่าไหร่แต่ตรงนี้ต้องแบออกนะคะนี่ได้เท่าไหร่ตรงนี้เราก็ทำแบบผ้ายาวๆเลยค่ะแล้วก็มาใส่ขอบต่างหากนะคะแต่ว่าเดี๋ยวอ้อยจะมีขอบโค้งให้นะที่ทำแบบโค้งอ่ะ เป็นไปให้ว่าสำหรับคุณมาลัยอยากจะเอาแบบขอบในตัวเงี้ยแต่ความยาวมันจะสั้นเพราะว่าอ้อยทำให้ยาว34เองไงถ้าคุณมาลัยอยากได้ยาว35คุณมาลัยต้องไปเพิ่มตรงนี้เองค่ะ ทำให้2แบบเนาะทำแถมขอบไปให้อ่ะจะใช้หรือไม่ใช้ก็เรื่องของคุณมาลัยเนาะ ทีนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้ว่าการโค้งขอบยังไงนะคลิปก่อนๆอ้อยมีสอนนะคะตัวนี้ไม่ได้สอนนะเพราะอ้อยจะใช้ขอบเก่าที่มีอยู่แล้วค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจในการทำผ้าถุงป้ายเปิดเองนะคะก็ลองหัดขีดดูนะว่าเอวของเราตำแหน่งคือการที่เราทำเองอย่างเงี้ยตำแหน่งเกล็ดอ่ะมันจะอยู่ตรงกับตรงหน้าขานะคะแต่ถ้าเราไปซื้อผ้าถุงที่เขาขายสำเร็จอ่ะที่มันเป็นแบบทำมาแล้วอ่ะบางทีนะเกล็ดเนี่ยมันมาอยู่กลางหน้าอย่างนี้ก็มีก็คือเขาทำขายแบบค้าไซส์อะค่ะว่าจะอ้วนจะผอมก็ใส่ก็ติดตะขอไปอ่ะแล้วพวกเนี้ยผ้าถุงอ่ะเอวมันจะบานไงเพราะว่าเขาไม่ได้มีเกล็ดเหมือนเราอย่างนี้ไงคะก็เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครสนใจแพทเทิร์นก็ทักถามหมออ้อยมาได้ค่ะตามเบอร์โทรนี้หรือไม่ก็ตาม LINE ID ที่อ้อยให้ไว้เนี่ยค่ะใครอยากติด สำหรับใครที่อยากติดตามทาง Facebook ก็ติดตามกันได้นะคะไปดูงานตัดเย็บของร้านอ้อยค่ะไปดูได้ที่อัลบั้มร้านวาสนาค่ะก็ชื่อ Facebook ชื่อนี้เลยค่ะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจใต้คลิปนะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ